อัปเดต สาม ชีวิต สาม บอสดาราในเรือนจำตอนนี้จะเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ MadameRecap จะมา recap กันให้ฟังค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นข่าวใหญ่แห่งปีเลยนะคะสำหรับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป นะคะแล้วมีดาราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะก็คือบอสแซมยุรนันท์นะคะบอสกันต์ กันตถาวรแล้วก็บอสมินพีชญาค่ะทำให้ข่าวนี้นะคะโด่งดังแล้วก็ทำให้วงการบันเทิงเนี่ยสั่นสะเทือนกันทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ทั้งสามคนเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าทั้งสามคนเนี่ยมีอาการเครียดค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางโตประจังเองจะมา recap ทั้งสามดาราเลยค่ะว่าตอนเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะเรามาเริ่มที่บอสมินพีชญาเลยค่ะบอสมินพีชญานะคะได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนวันนั้นที่เข้าไปเนี่ยก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะคะก็ต้องมีการนอนในแดนกักกันโรคเนี่ยห้าวันนะคะหลังจากนั้นนะคะทางทนายของคุณมินพีชญาทนายส่วนตัวเนี่ยได้มีการเดินทางเข้าไปเยี่ยมพร้อมกับซุปไก่ค่ะแล้วก็วันนั้นเองนะคะเราได้รับรายงานว่าคุณมินพีชญาเนี่ยมีอาการเครียดนะคะเลยขอพบนักจิตแพทย์นะคะทางด้านสุขภาพเนี่ยส่วนตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางด้านบอสมินเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนั่นก็คือโรคกระเพาะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าน่าสงสารสุดๆค่ะสำหรับบอสมินพีชญานะคะแล้วก็มีการใช้ชีวิตในนั้นนะคะตอนนี้เริ่มเกิดความชินแล้วแล้วก็ทางทนายส่วนตัวบอกว่ามีอาการเครียดนิดหน่อยอาหารเนี่ยก็คือกินไม่ได้เลยนะคะทางทางบ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครไปเยี่ยมเลยเพราะว่ามีทางแพทย์ทางทนายส่วนตัวเนี่ยเยี่ยมได้เท่านั้นค่ะแต่สำหรับทางด้านบอสกันต์ กันตถาวรแล้วก็บอสแซมเนี่ยบอกเลยว่าพี่แซมพี่ใหญ่ของเราเนี่ยก็อยู่ในนั้นใช้ชีวิตได้ปรับตัวได้ปกตินะคะแต่คุณกันเนี่ยดูท่าทางน่าจะเครียดค่ะคุณผู้ชมขาแล้วก็ในเรือนจำนะคะเขามีการขัดฉากด้วยนะคะประมาณห้าครั้งแล้วเนี่ยคุณกันก็ยังไม่สามารถขัดฉากได้สักทีค่ะคุณผู้ชมขาแล้วก็สำหรับภาพที่ชาวเน็ตแชร์กันเข้ามาเนี่ยเป็นภาพที่คุณกันใส่ชุดสีน้ำตาลแล้วก็มีการแบบว่ามีทานมีถาดอาหารแล้วผู้คุมเนี่ยตักอาหารให้อันนั้นเนี่ยไม่ใช่ภาพจากทางเรือนจำนะคะทางเรือนจำฝากมาเพราะว่ามันเป็นภาพจากที่คุณกันเนี่ยถ่ายละครเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมขาแล้วคุณกันนะคะก็ไม่สามารถกินอะไรแบบลงเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเครียดไงค่ะคุณผู้ชมขาเลยบอกว่าให้พี่เลี้ยงเนี่ยเอาอาหารมาให้หน่อยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีกับข้าวมากมายเลยค่ะคุณกันก็เลือกไข่พะโล้นะคะคุณกันตักเข้าปากไปคำหนึ่งค่ะประมาณครึ่งลูกคุณกันก็คายออกมาเพราะว่าไม่สามารถกลืนลงไปได้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านพี่เลี้ยงเนี่ยก็ยังมีขนมนมเนยนะคะแล้วก็มีน้ำอัดลมด้วยนะคะซึ่งก็ต้องบอกคุณกันไปว่าถ้าคุณกันเอาน้ำอัดลมเนี่ยไม่สามารถมีน้ำแข็งได้นะคะคุณกันก็หยิบขนมไปนะคะนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองเอาไปรองท้องตามด้วยน้ำอัดลมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของบอสแซมนะคะก็ปรับตัวได้ปกติค่ะทั้งสามคนยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่ายังไม่ได้ทำอะไรผิดนั่นเองค่ะก็เลยรู้สึกว่ารอวันที่จะต้องมาพิจารณาต่อศาลหรือว่ามาดำเนินคดีต่อศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอยู่ในนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าตอนนี้ทั้งหมดอยู่ในแดนกักกันโรคนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าก่อนเขาก่อนใครแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวสำหรับมาดามเม้าท์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ MadameRecap ด้วยนะคะวันนี้บ้าจังต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ